สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ พานำชมนะครับ พืชพันธุ์ธรรมชาตินะที่ผม ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ก็คือตัวตัวนี้นะครับเขาก็จะดกตลอดเลยนะ น้ำมะนาวนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์ แป้นแป้นบ้านเรานี่แหละครับ นะฮะแต่ว่าเขาดกดกมากนะฮะช่วงนี้ออกดอกแล้วนะฮะแต่ละกิ่งแต่ละก้านเขาออกมาเต็มเลยครับ ผลผลิตของเขา นะฮะเพื่อนๆนะฮะพานำชม นะฮะดูใบของเขาเขียวมากนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ ให้ปุ๋ยเขาเนาะปุ๋ยมูลสัตว์นะฮะ เข้าไปนะดูครับนะฮะดอกเขาก็ก็ออกอีกนะฮะนี่นี่เขาก็ออกอีกมันมีอีกนะฮะนี่ นะทีนี้ก่อนหน้านั้นเขาก็ก็ออกมานะเห็นไหมฮะ โอ้โหนะเป็นพวงเลยนะครับเนี่ยแต่ละกิ่ง รู้สึกว่าเขาจะดกนะปีนี้ก็ดกนะฮะ ปีที่แล้วเขาก็ดกก็ให้ผลผลิตดีนะฮะดูอะ เพื่อนๆดูที่ดูที่เต็มไปหมดเลยนะฮะนี่เนาะดู เป็นปุ่มเป็นงนเลยครับเพื่อนๆโอ้โหหนุนหนุนเป็นงนเลยนะครับ ดู สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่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 ไปแต่ละกิ่งแต่ละก้านฮะนี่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 ยิ่งจะเป็นพวงเลยครับ นะฮะเป็นพวงเลยนะครับ ครับก็ชื่นชมไงกับ ผลผลิตของเขานะฮะชมนะฮะ นะครับเนี่ยเนี่ย ทุกกิ่งเลยนะฮะ ทุกกิ่งเลยครับ ก็ โอ้เนี่ยนี่มาด้านนี้ยิ่งมีเยอะ นะฮะกิ่งเลยเออนี่นี่นี่ เนี่ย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 ไปทั้งหมดเลยครับนี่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 แม่นเลยครับแม่นหมดเลยนะเพื่อนๆก็คงจะได้รับประทาน กันยาวๆเลยนะครับดูดูดูฮะ ก็ดีใจนะฮะ นึกว่าเขาจะไม่ติดซะแล้วนะครับเห็นเห็นดอกเขาออกช่วงช่วงแรกๆออกเยอะนะครับ แต่ตอนนี้โอเคนะฮะผมก็ดีใจว่าเป็นพวง เนี่ยต้องรอเขาโตกว่านี้นะครับอันนี้อยู่ในในช่วงก็โตเท่ากับหัวแม่มือเรานี่นะฮะ ก็ถือว่าปีนี้ขอชื่นชมนะฮะชื่นชมผลผลิตของเขา นะครับเขามา ผลผลิตดูครับต้นเขาก็สูงประมาณสองเมตรกว่า สองเมตรครึ่งนะฮะสองเมตรครึ่ง ปีนี้ให้ผลผลิตดีฮะ ดีใจนะฮะ ตัวฮะ แต่เขาก็จะติดใต้ชายคาหน่อยนึงฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะเขาก็ดกอยู่แล้วนู่นยิ่งด้านบนนะดกมากเลย เพื่อนนู่นนะเป็นพวงเป็นลูกเต็มไปหมดเลย พาเพื่อนๆชมนะฮะ ภูมิใจดีใจฮะที่มีผลผลิตออก นะฮะ นะต้นนี้ก็ถือว่าเป็น ลำต้นเขานะแข็งแรงสมบูรณ์มากนะฮะดูลำต้นเขา อันนี้ผมก็วิธีให้ปุ๋ยก็ก็ผมก็เอาปุ๋ยมาหว่านรอบๆนี่แหละครับเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะ นะ พวงสัน นะครับก็ให้ผลผลิต ตามความต้องการของเราแหละนะต้องให้ปุ๋ยเรื่อยๆนะด้วย นะครับ โอเคครับ ให้ผลผลิตนะ อ่าลูกนี้นะโตนะ อ่าอันนี้ใหญ่นี่ นะฮะนี่ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ มะนาวนะฮะสายพันธุ์ดีสายพันธุ์หนึ่งนะฮะเรียกแป้นนะฮะ มะนาวแป้นนะแป้น อีกพันธุ์หนึ่งผมก็เคยปลูกนะแป้นพิจิตรนะ อันนี้ก็ให้ดีมาก อันนี้เป็นแป้นแป้นบ้านเรานะครับ ดกนะ เป็นพวงเลยครับเพื่อนๆ นะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ